ขึ้นไปเลยครับเขยสวิตนะครับน้องออดี้ครับขึ้นไปเลยครับจุดที่1ครับ คู่กับ บ้านแหนมนาครองครับ1ครับ
ยังมาด้วยกันอยู่ด้วยของกองช่างยิ่งจันทภาลัยปิ้งได้ หางปิ้งออกมา พลิกไปพลิกมากองช่างยิ่งจันทภาลัย
น้องสร้อยต้องเข้าใจนะปิ๊งของบั้งไฟคือขาดจากกันนะ ไม่เหมือนเราปิ๊งกันนะ
หางปิ้งก็ลักษณะบั้งไฟแยกชิ้นส่วน แต่ใช้ทางปลายได้หมุนพลิกรอบตัวมาเรื่อยๆของกองช่างยิ่งจันทภาลัย เอาทางปลายหางแล้วก็ตัวพลิกรอบตัวมาเรื่อย ยังมาเรื่อยน้องของกองช่างยิ่งจันทภาลัย เอาปลายหางละหมุนพลิกรอบตัวมาเรื่อย ตามปลาพื้นเดียวตะรอบของกองช่าง ยิ่งจันทภาลัย
ค่ะ อันนี้ถ่ายวิดีโอ <laughs> ดีดีดี
ยังมาเรื่อยพี่น้องตามฟ้าพื้นเดียวเหมือนเดิม สำหรับกองช่างยิ่งจันทภาลัย ก็ยังมาเหมือนเดิมเลยพี่น้องสำหรับกองช่างยิ่งจันทภาลัย เอาทางไปหมุนรอบตัวมาก็ไม่ถึงกับลายเด้อ ยังมาอยู่พี่น้องสำหรับกองช่างยิ่งจันทภาลัย ก็ยังมาเรียกดูระดับมือกรรมการ มาตามกลุ่มคนเก่า ก็ยังมานี่พี่น้องยังมาเหมือนเดิม
ไม่มันร้อนมันร้อนก็ต้องใช้ผ้าเย็นหน่อยนะลองนะท่านรองนายกนะ ต้องใช้ผ้าเย็นหน่อยนะ เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นแนวไหน
โอ้ย
สุดยอดมากสุดยอดมาก
ก็ยังมาเรื่อยอยู่พี่น้อง มาตามพื้นขาวของกองช่างยิ่งจันทภาลัย
เหลือ35ไหวอยู่
ก็ยังขวางตัวมาเรื่อย210วิผ่าน ก้อนดำสลับขาวที่ลอยอยู่ทางด้านขวา ก้อนขาวชะโงกเด้อ หางปลายหางขาดออกนิดนึง ก็ยังมาอยู่ของกองช่างวิ่งจันทภาลัย ก้อนขาว ก็ไม่สูงเท่าไหร่ใกล้แล้ว ตามลงมาเป็นของกองช่าง เวลาครับ260พอดี
พี่โอไปบีไปซะ
ของช่างยิ่งจันทภาลัยนะครับ260 วินาทีนะครับ